สู้ครับ
อะไรนะ
ผิดครับไหนนับแต่ปากสิครับไม่ต้องดีด1 2 3 4 5 6 7ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาใหม่นะไม่ใช่1 2 3 4อย่างนี้ผิดนะ1 2 3 4 5 6 7นี่คือเมโลดี้ด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่เอาถูก
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าหกเจ็ด
ถูก เนี่ยถูก
สองสามสี่
5เร็วไปครับ1 2 3 4 5 6 7
หนึ่งสองสามสี่ห้า
5เร็วไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ใช่ใช่อ่ะเราท่องเหนือๆก็ได้ตามเมโลดี้ไหมครับ1 1 2 3 4 5 6 7ตามเมโลดี้ฮะ
ห้าต้องเว้นไว้นิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สองสามสี่
ไม่ใช่ <coughs> อันนี้โกง คุณบิดาโกงครับ คุณบิดานับแบบนี้ไม่ได้คุณบิดานับ1 2 3 4มันไม่ใช่เพลงมันคือ1 2 3 4 3มันติดกันเลย1 2 3 4
หนึ่งสองสามสี่
ใช่
เจ็ด
แล้วเว้นไว้พอ4ปุ๊บแล้วหยุดรอแป๊บหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7
สามสี่ ห้าหกเจ็ด
การเล่นส่วนแบบไม่ต้องเรียนตัวโน้ต สู้ครับ
ใช่ไหมครับ
1 2 3 4 5 6 7ถูก จะได้แล้ว
อืม
เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว1 2 3 4อีกแล้ว1 2 3 4
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่
3ต้องไปให้ไว1 2 3 1 2 3ใช่ เห็นไหมชอบเป็นฮาวายแล้วสำเนียงเป็นฮาวายยังครับ ต้องอย่างนี้ ไม่ได้2กับ3เนี่ยครับเขาเป็นเพื่อนรักกันเขาจะอยู่ห่างกันไม่ได้เลย ดาดาดา ดาดาดา ไปเลยครับ ใช่ บาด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 า สู้ครับ ตรงสามมาสะอึกไปหน่อยเนาะ เอาไหมสู้อีกหน่อย บินไปให้ไวกว่านี้ครับ1 2 3 1 2 3สู้ เอาละครับทีนี้พอชุดแรกได้นะคุณบิดาจะเผลอดีด5เร็วไปครับ5ช้าออกมาดิพ่อแยกกันออกมา ดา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 แล้วรอ ใช่
รอ
รอ เดี๋ยวผมค่อยบอกตัวโน้ตทีหลังเอาจังหวะด้วยการท่องก่อนครับตัวโน้ตยังไม่ใช้ครับ
รอ รอหนึ่งวิหรือว่า
ท่องให้ได้ครับเราไม่ต้องไปกำหนดแบบนั้นเพราะว่าจังหวะมันไม่เท่ากันอ่ะนับจังหวะนะ1
โป๊ะ
2 3 4ดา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  เอาใหม่นะ ดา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 อึดตาดาดาอึดในใจไว้ดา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 อึดตาดาดา ใช่อึดก็คือจังหวะตกครับตัวที่5เป็นจังหวะยก ปาดาดาดาอึดปาดาดา ลองทำสิครับ เอาใหม่1 2 3 4เอาใหม่ท่องอย่างนี้นะครับ1 2 3 4หยุดตาดาดา1 2 3 4หยุด5 6 7 5 6 7 5 6 7 5กับ6ติดกันครับ5 6 7 5 6 5 6
ห้าหกเจ็ด
5 6 7เว้นออกไปครับ7เว้นออกไป5 6 7 5 6 7 7ไม่ต้องติดกันครับตาดาดา ตาดาดา มันจะมีจังหวะหยุดก่อน5นิดนึง เอาใหม่ครับ นับอย่างนี้ก็ได้นะ1 2 3 4โป๊ะ5 6 7โป๊ะนี่คือไม่ดีด1 2 3 4โป๊ะ5
ไม่ดี
6 7ดีให้ทัน1 2 3 4โป๊ะ
หนึ่งสองสามสี่โป๊ะ
ทีนี้5กับ6จะให้มันติดกันครับ5 6 5 6 5 6 7ใช่ เอาให้ได้ครับสู้ไม่ต้องเรียนตัวโน้ตครับ จะได้แล้ว อึดอย่างนี้สิ พ่อเล่นช้าลงก็ได้พ่อ1 2 3 4 ดาดาดาสามมันติดกันดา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  ใช่ ถูก ไม่ได้อันนี้ห่างกันครับอันนี้สามมันห่างไปดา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 โป๊ะ5 6 7ไปครับ จะได้แล้ว ไม่ได้อันนี้2กับ3ห่างกันเกินไป ความยาวดาดาดา สู้เอาอีก ครั้งที่4ไม่ต้องรีบดีครับห่างอีกหน่อยหนึ่งดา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 1 2 3 4สู้ครับ3ห่างไปดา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  ถูก ถูก ห่างไป ห่างไปมันสั้นไปตัวที่2มันสั้นไปยาวๆ อีกทีนะครับอ่ะพักครับพักไปหนึ่งช้าลงนิดนึงครับเล่นช้าลงนิดนึงเดี๋ยวก็ได้โอ้โหอึดดีเจ๋ง ดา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  สู้ไปครับ เข้าใจแล้วล่ะส่วนนะแต่ว่ามันแค่ไม่คล่อง ใช่ไหมครับเข้าใจแล้วนะส่วนอะแต่มันแค่ไม่คล่องบางทีเปลี่ยนไม่คล่องมันก็ผิดจังหวะ เปลี่ยนสามให้ไวบาบาบามบาบาบาม บาบาบาม ใช่ ถูก ไปต่อครับ โป๊ะตา6 7โป๊ะไว้ในใจ ดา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 โป๊ะ5 6 7 5กับ6ให้ติดกันจะได้แล้ว5 6 7จะได้แล้วเราให้ถูกช่องแล้ว5 6 7 5 6ถูก ฝึกคนเดียวสิครับ ตัวที่สามเปลี่ยนช้าไปครับ บาบาบามเลื่อนไปเลยบาบาบินเลย บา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 ม ถูก เอาอีก ท่องในใจไหมครับดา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  ยาวๆนะครับดีดยาวๆอย่าดีดแรง บาบาบาบินเลยบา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 มบาบาดาดาม ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับพักครับ ขอบคุณมากครับ